โอเคนะครับ ก็ เรามาสวัสดีนักศึกษากันอีกครั้งนะครับ สำหรับ รายวิชาสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในส่วนของทฤษฎีไดเวอร์เจนซ์นะครับที่อยู่ในบทที่3ครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าก็กฎของเกาส์นะครับ แล้วก็ รวมถึงการหาไดเวอร์เจนซ์คลิปที่ผ่านมา สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรวมเอา สิ่งที่ได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะครับเอามารวมกันเป็นทฤษฎีไดเวอร์เจนซ์นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับทฤษฎีไดเวอร์เจนซ์เนี่ยกล่าวไว้ว่านะครับ เป็นการอินทิกรัลของส่วนประกอบในแนวตั้งฉากของสนามเวกเตอร์ใดๆนะครับรอบๆพื้นที่ผิวปิดนะครับ โดยการหาอินทิกรัลของส่วนประกอบในสนามเวกเตอร์ใดๆในรอบผิวปิดเนี่ย จะทำ มีค่าเท่ากับการอินทิกรัล ไดเวอร์เจนซ์ของสนามเวกเตอร์นั้นๆนะครับตลอดปริมาตรที่ถูกพื้นที่ผิวปิดนั้นปิดล้อมอยู่นะครับพูดเป็น ภาษาพูดเนี่ยมันก็จะฟังดูยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาเขียนจากสมการจากคำพูดตรงนี้เป็นสมการนะครับ นั่นคือนะครับสมมติว่าเรามีสนามเวกเตอร์ใดๆเป็นสนามเวกเตอร์ A นะครับ จากความสัมพันธ์ในทฤษฎีไดเวอร์เจนซ์เนี่ยเราก็จะเขียนได้อยู่ในรูปของ การหาอินทิกรัลพื้นที่ผิวปิดของสนามเวกเตอร์นั้นๆนะครับ จะเท่ากับการหาอินทิกรัลของปริมาตรที่ถูกพื้นที่ผิวปิดนั้น ปิดไว้นะครับ โดยที่ ตัวสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยต้องทำการหา divergence ก่อน นะครับ ก็คือ เราหา divergence ของเวกเตอร์นั้นก่อน แล้วก็มาอินทิกรัลผลลัพธ์ของมันตลอดปริมาตรนั้นครับ ซึ่งเท่ากับการหาอินทิกรัล บนพื้นที่ผิวปิดใดๆนะครับของสนามเวกเตอร์นั้นไอ้ตัวสองสมการนี้นะครับ ถ้าดูในภาพรวมเนี่ย เราจะพบว่า ตัวสมการแรกเนี่ยตามทฤษฎีกฎของเกาส์เนี่ยมันจะเป็น ds นะครับ มิติมันจะเป็น s ก็คือเป็น surface หรือเป็นพื้นผิวก็จะเป็นกว้างคูณยาวนะครับเป็นมิติมี2มิตินะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ตัว dv เนี่ย มันจะเป็นปริมาตร ซึ่งปริมาตรเนี่ยมันจะเป็น3มิติกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ แต่ทำไมมันเท่ากันได้ เพราะว่านะครับการที่มันมาอินทิกรัลในปริมาตรแบบ3มิติเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะถูกลดมิติไป1มิติก่อนนะครับ A เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว A ตัวนี้มันจะโดนลดมิติด้วยการ diff เทียบ x y z ไป1รอบนะครับ เป็น partial diff นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดูในภาพรวมแล้วเนี่ยสองฝั่งนี้มันจะมีค่าเท่ากัน มีมิติที่เท่ากันอยู่นะครับ โดยถ้าเราเอามาเขียนเป็นรูปเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากสมการเนี่ยเราก็จะมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เราเรียนในเรื่องกฎของเกาในการหาความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมา กับการหา divergence ตรงนี้นะครับการหา divergence ของ D นะครับถ้าเราเปลี่ยนจาก A เป็น D มันจะหมายถึงอะไรนะครับเราดูกันครับ โอเคนะครับจากกฎของเกาส์นะครับเราบอกว่าฟลักซ์ไฟฟ้าที่พุ่งผ่านพื้นที่ปิดที่เราเรียนมาแล้วนะครับตามสมการคือตัวนี้นะครับได้เท่ากับประจุที่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งพอเรามาประยุกต์ใช้กับ ทฤษฎี divergence มันก็จะต้องเท่ากับการหา divergence ของ D นะครับแล้วก็ไปทำการ integral เชิงปริมาตรอีกครั้งหนึ่งนะครับตามสมการนี้นะครับซึ่ง จากตัวนู้นมาเป็นตัวนี้นะครับนั่นแสดงว่าการหาอินทิกรัลพื้นที่ผิวปิดหรือการหาประจุที่อยู่ข้างในเนี่ยเราสามารถหาจากการหา divergence ของความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าก่อน แล้วก็มาทำการอินทิกรัลเชิงปริมาตรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการหา ไอ้ประจุหรือฟลักซ์ที่พุ่งผ่านเนี่ยสามารถหาได้2วิธีตามทฤษฎี divergence ซึ่งไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งที่2เนี่ยมันจะทำให้เราหาได้ง่ายกว่า นะครับเดี๋ยวมาดูในตัวอย่างนะครับ สำหรับที่มานะครับของความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับถ้าเรามองตามทฤษฎีกฎของเกาเนี่ย เราก็จะได้ว่าตามทฤษฎีกฎของเกาเนี่ยเราบอกว่าการหาพื้นที่ผิวปิดของความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าเนี่ยเท่ากับประจุที่อยู่ข้างในถูกไหมครับแต่ทีนี้สมการที่2ก็คือไอ้ประจุตัวนี้มันก็สามารถหาได้จาก การหาความหนาแน่นเชิงปริมาตรนะครับความหนาแน่นประจุเชิงปริมาตรเนี่ยเอามาอินทิกรัลก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายที่เรารู้มาจากทฤษฎีการหา divergence นะครับการหา divergence ของ D เนี่ยที่เราเรียนมาในคลิปที่แล้วครับ มันก็จะเท่ากับความหนาแน่นประจุเชิงปริมาตรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเอา rho v เนี่ยแทนด้วยการหา divergence ของ D ก็ได้นะครับแทนลงไปในสมการนี้นะครับ แล้วก็มันไอ้สองสมการนี้จะเท่ากับ Q เพราะฉะนั้นเราก็จับทั้งหมดมารวมกันทุกหมดก็เท่ากับ Q แต่ว่า rho ตัวนี้นะครับถูกแทนด้วย การหา divergence ของ D ตรงนี้ก็แสดงว่า ไอ้ตัวสมการแรกเนี่ยก็ต้องเท่ากับสมการที่2ตรงนี้ด้วยนั่นคือจับคู่ได้เป็นตามทฤษฎี divergence นั่นเองนะครับโอเคอันนี้เป็นการอธิบายเชิงอ้อมอ้อมทุ่งนิดนึงแต่จริงๆเราอ้างตามทฤษฎี divergence เลยก็ได้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับแล้วมันทำงานกันยังไงนะครับไอ้ตัวทฤษฎี divergence นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างที่คล้ายๆกับคราวที่แล้วนะครับคือที่เรา ให้หา ประจุที่อยู่ข้างในนะครับ ของ ความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้านะครับโดยมีพื้นที่ผิวร้อนแต่วันนี้โจทย์นี้เราจะง่ายหน่อยเราให้มันเป็นศูนย์ซะนะครับ3 dimension เลยก็คือเริ่มต้นที่ฝาที่เป็นศูนย์นะครับจะได้ง่ายครับ โดยที่เรากำหนดให้ความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสนามไฟฟ้าเหมือนเดิมสนามของฟลักซ์ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับอยู่ในรูปของ x กับ y นะครับนี้เราก็มาใช้วิธีแบบแรกก่อนนะฮะอินทิกรัลเชิงพื้นผิวนะครับ การหาอินทิกรัลเชิงพื้นผิวก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องหาแต่ละฝามานะครับ แล้วก็ทำการ dot นะครับ จากโจทย์กำหนด d มาแล้วก็ d มาเขียนก่อนนะครับ d ก็เท่ากับ 2xy ax บวก x กำลัง 2 ay นะครับ แล้วก็มาหาทีละฝาทีละคู่สำหรับฝาตามแกน x นะครับ ก็เป็น dy dz นะครับ ก็ a มา dot เข้าไป a dot a ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ 2xy a dot y ได้ 0 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ 2xy ในพจน์แรกนะครับ ในส่วนของฝาด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ดึง dy dz ลงมาครับต่อมานะครับที่ฝาด้านซ้ายด้านขวาก็เหมือนกัน ก็เป็น ay dot เข้าไปนะครับ ay dot x เป็น 0 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ ay dot ay ตรงนี้ก็เป็น x กำลัง2ลงมานะครับ จากนั้นก็ดึง dx dz ลงมาเหมือนเดิมครับที่ฝาด้านบนด้านล่างเนื่องจากว่า dz เนี่ยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นมัน dot กับ ax ay ก็เลยกลายเป็น0เพราะฉะนั้นที่ฝาด้านล่างจะไม่มีฟลักซ์พุ่งผ่านนะครับ ก็จะเหลือแค่2ฝา อย่างนั้นเราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็เอาไปแทนค่าในสมการหลักตรงนี้ข้างบนนี้นะครับ แต่ตัวด้านล่างนี้ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นสมการ 1 2 3 4 ตรงนี้นะครับ ก็เป็นฝาหน้าฝาหลังลบกันนะครับ กับฝาด้านซ้ายด้านขวาลบกันอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงสมการออกไปนะครับ แทนค่า x เท่ากับ 1 กับ x เท่ากับ 0 นะครับ ตรงนี้เป็น dy dz เพราะฉะนั้น x เป็นค่าคงที่เราดึง 2x ออกไปใช่ไหมครับ ดึง 2x ไปทั้งคู่ แล้วก็แทนค่า x เท่ากับ 1 ก็จะเป็น 2x เท่ากับ 1 กับ 2x เท่ากับ 0 พอ 2x เท่ากับ 0 ตรงนี้ข้างหลังตัวนี้ก็จะกลายเป็น 0 ทั้งหมด โดยปริยาย2คูณ0ได้0คูณอะไรทั้งหมดข้างหลังก็ได้0นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาแค่ตัวด้านหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ ก็เป็น2คูณ1ก็ได้ 2 แล้วก็ integral dz นะครับ dz integral dz ก็ได้ z ก็เป็น3ลบ0นะครับ integral y dy ก็ได้ y กำลัง2ส่วน2นะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนค่าออกมา ตัวสีเขียวก็จะเป็น y กำลัง2ส่วน2ลบ0นะครับ ตรงนี้ก็เป็น3ลบ0นะครับ ตรงนี้เป็น0ไปแล้ว ต่อมานะครับ ข้างล่าง integral dz 3ลบ0กับ integral x กำลัง2 dx นะครับ ตรงนี้ก็แทนค่าออกมาลบกันนะครับเผอิญว่าข้างหน้าข้างหลังเท่ากันนะครับไม่ว่าตรงนี้ที่สีฟ้าเป็น0เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีฟังก์ชันของ y เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่า y จะเป็นเท่าไหร่ ไอตัวข้างล่างตรงนี้สีน้ำเงินเนี่ยมันจะเท่ากันทั้งหน้าหลังนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวน้ำเงินก็เลยกลายเป็น0ไปด้วย <laughs> ก็เหลือแค่สีเขียวสีเดียวตัวอย่างทำให้ง่ายนะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้งั้นก็คูณออกมานะครับ ก็เป็น3คูณ2คูณ2นะครับ ก็ได้ 12 คูลอมนะอันนี้คือกรณีที่เราใช้ทฤษฎีกฎของเกาส์เอามาหาทีละฝาตามปกตินะครับ นี่ถ้าเราใช้ทฤษฎี divergence มาช่วยล่ะ การหาของเรามันจะง่ายขึ้นไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ โจทย์กำหนดความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้ามาเป็นฟังก์ชันนะครับ ตามทฤษฎี divergence เราจะทำการหา divergence มันก่อนนะครับ การหา divergence ก็คือการ diff ของ vector component เทียบกับ x y z นะครับ แล้วก็เอา vector component ของมันตามแกน x แกน y แกน z เนี่ยมาใส่นะครับ ตรงสำหรับ x ก็เป็น 2xy นะครับ ของ y ก็เป็น x กำลังสองนะครับ แล้วของ z ไม่มีเป็น0นะครับ แล้วก็ diff เทียบ x นะครับ diff 2xy เทียบ x ก็ได้อะไรครับ 2y นะครับ diff x กำลังสองเทียบ y ได้เลยครับ x เป็นค่าคงที่เทียบ y ก็เป็น0 diff 0ก็ได้0เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ 2y ตัวเดียว เพราะฉะนั้น divergence ของ d ในกรณีที่ d เท่ากับค่านี้ก็จะได้เท่ากับ 2y นะครับ ง่ายๆเท่านี้ จากนั้นเราค่อยหา divergence เอา divergence ตัวนี้ไปแทนค่าในสมการ integral เชิงปริมาตรนะครับ จาก dv แล้วก็เปลี่ยนเป็นปริมาตรตามระบบพิกัดนะครับ ในที่นี้ก็เป็น x y z นะครับ แล้วก็ใส่ integral 3 ชั้นเข้าไปนะครับ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ x y z นะครับ แล้วก็ถอดมาทีละอันนะครับ อันนี้ 2y เพราะฉะนั้น diff เทียบ x ก็เป็นค่าคงที่ก็ดึงออกไปนอกวงเล็บนะครับ เอา 2 ออกไปนอกวงเล็บได้ ทีนี้ก็เหลือ y ข้างในนะครับ y ก็ถอดไปข้างหลัง เพราะฉะนั้น ของ x ก็จะเหลือแค่ integral dx นะครับ ต่อมา y ล่ะ ก็จะเหลือ integral y dy นะครับ แล้วก็ลิมิตเป็น 2 กับ 0 นะครับ แล้วก็วงนอกสุดท้าย integral z ก็เป็น 3 0 dz นะครับ เพราะว่า y โดนถอดออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น integral 3 ชั้น 3 ชุดตัวนี้นะครับ แล้วก็แทนค่านะครับ integral x integral dx ได้ x x ก็แทนค่า 1 กับ 0 นะครับ integral y dy ก็เป็น y กำลัง2ส่วน2 y กำลัง2ส่วน2แทนค่า 2 กับ 0 ก็เป็น 2กำลัง2ส่วน0ลบด้วย0กำลัง2ส่วน0นะครับตัวสุดท้าย integral dz ก็ได้เป็น z ก็แทนค่า z เป็น 3 กับ 0 นะครับ ก็สรุปออกมาเป็น2คูณ3คูณ2คูณ1เหมือนกันนะครับ ก็ได้ 12 เห็นไหมครับ จาก ตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราทำการหา divergence ก่อนเนี่ย ไอตัวที่เราเอามา integral เนี่ย มันจะมีค่า เขาเรียกอะไรกำลังของมันเนี่ยลดลงไป1นะครับ หรือ dimension มันลดลงไป 1 เวลาเรามา integral 3 ชั้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะมีบางตัวแปรที่มันหายไปนะครับ เห็นไหมครับเราใช้แค่สไลด์เดียวเราก็หาคำตอบได้ แต่เมื่อเทียบกับ วิธีการเดิมที่เป็นการหา integral แบบหาพื้นที่ผิวปิดนะครับ เราต้องหาพื้นที่ผิวปิดให้เสร็จก่อนนะครับ จริงๆ ถ้าเราทำแบบชำนาญแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะครับคงไม่ต้องใช้ถึง 2 สไลด์ แต่ว่า มันก็จะมีความซับซ้อนมีข้อผิดพลาดได้เกิดขึ้นได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มา integral บวกลบกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้วิธีการตามทฤษฎีของกฎของเกาส์เนี่ย โดยการหา integral พื้นเชิงพื้นผิวเนี่ย ทำได้ไม่ซับซ้อนนะครับทำได้ง่ายแต่ว่าจะต้องใช้ ปริมาณงานที่มากกว่าการใช้ทฤษฎี divergence ที่เราสามารถ diff ไปก่อนหนึ่งครั้ง นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าทั้งสองวิธีนะครับได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันก็คือ หาจุดที่อยู่ภายในพื้นที่ผิวปิดนั้นได้เป็น 12 คูลอมบ์เหมือนกันนะครับ นี่เป็นข้อสรุปว่าจากทั้ง2วิธีเนี่ยเราจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการหาประจุนะครับที่เกิดจากความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าเนี่ย ก็จะให้ค่าที่เท่ากันนะครับก็อยู่ว่าจริงๆมันก็อยู่กับชนิดของสมการที่เรามาใช้ด้วยนะครับว่าเป็นพลัง สมการที่ซับซ้อนหรือเปล่าถ้าเป็นสมการกำลัง x ยกกำลังหรือ y ยกกำลังธรรมดาเนี่ยการหาโดยใช้ทฤษฎีไดเวอร์เจนซ์เนี่ยจะทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นบทสรุปของบทที่3นะครับในเรื่องของกฎของเกาส์และก็ทฤษฎีไดเวอร์เจนซ์แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ